สิ่งที่ทุกคน insecure คืออะไรกันบ้างคะสำหรับ Beauty สิ่งที่ Beauty insecure เลยคือการที่ Beauty เป็น seb derm ทุกคนจะเห็นเลยว่าหนังหัวตรงนี้ของ Beauty ก็คือจะมีความแห้งมากๆ และที่สำคัญคือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ Beauty อายที่สุดก็คือหลังหูนะ นี่ ตอนนี้เห็นป้าว่าน้องแบบดีขึ้นแล้วนะคะทุกคนคะก่อนหน้านี้ Beauty เคยใช้โลชั่นมาหลากหลายชนิดมาก ในการที่แบบเออเอามาทาตรงนี้ใช่ไหมแต่มันก็จะแบบแสบหรือระคายเคืองได้ หรือบางอันที่เนื้อหนักเพียงพอ ก็เหนอะหนะมากๆนะคะ ซึ่งตี้ไม่ชอบเลย ซึ่งตอนนี้นะคะ Beauty มาลองใช้โลชั่นของ อิมูร่า ตัวนี้นะคะทุกคน คือ Beauty สามารถทาให้ทุกคนดูได้เลยว่าแบบ Beauty ไม่รู้สึกแสบนะคะ เห็นปะว่าแบบตอนนี้มันดูดีขึ้นมากนะคะ ทุกคนก่อนหน้านี้คือน้องแดงแสบคันมากๆ คือ Beauty เนี่ยเก็บผลลัพธ์ไปด้วยนะคะ ทุกคนแบบช่วงแบบ หนึ่งถึงเจ็ด วันก่อนหน้านี้เพราะตี้ก็ชอบเป็นคนติดตามผลมากๆ อยากรู้มากๆว่าแบบเฮ้ยมันจะดีขึ้นจริงไหมทุกครั้งที่ Beauty เปลี่ยนสกินแคร์ Beauty ถ่ายรูปไว้ตลอดนะคะ คือทาไปปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่าไอ้ขาวๆแข็งๆอะไรเงี้ยมันมีความนุ่มขึ้นนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่แสบไม่ระคายเคืองเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นหอมแบบกลิ่นหอมอ่อนๆเท่านั้นแค่เจ็ดวันอะผิวมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีขึ้นจริงๆ แล้วทำให้ Beauty รู้สึกว่ามีความหวังมากๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไม่เคยเจอโลชั่นที่แบบมันทำให้น้องอะชุ่มชื้นได้ยาวนานแล้วก็แบบดูดีขึ้นแบบนี้ แล้วอิมูร่าตัวนี้นะคะ ทุกคนน้องจะบอกเลยว่าแบบน้องอ่อนโยนมากๆ ใช้ได้กับแบบทั้งคนแก่หรือว่าคนที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะ ทุกคนคนที่ฉายแสงหรือว่าคนที่แบบทำคีโมก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาเกิดมาเพื่อคนที่ทำฉายแสงแล้วก็คีโมโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นคนแบบเราๆเนี่ยมั่นใจได้แน่นอนว่าใช้ได้นะคะ